แล้ว
นิ้ว
ชูสองนิ้วสิ
สองนิ้วที่สองนิ้วสองนิ้ว
ทอใหมมาทำอะไร
ทอใหมมาทำอะไรคะ
มาใส่
มาหามีกับป้า กับป้า
ยิ้มสวย
ทำสองนิ้วนะ สู้สู้ทำนี้สู้สู้ สู้สู้มองกล้องมองกล้อง ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน
<laughs>
ใครสวยกว่ากัน ทอใหมกับมีใครสวยกว่ากัน ทอใหมกับมีใครสวยกว่ากันคะ หืม หอมหน่อยหอมหน่อย คิดถึงไหมหอมหน่อย หอมก่อนหอมดีๆ หอมข้างนี้ด้วย ข้างนี้หอมมั่ง
ๆเขาบอกดมกับจูนเขา
หอมข้างนั้น อืม คิดถึงไหม
จักวัดคุณเนาะ
คิดถึงกันไหม คิดถึงกัน เดี๋ยวว่างๆ
แม่ไปบ้านก่อนนะล่ะ
ว่างๆ เราไปเที่ยวในเมืองนะ ไปเล่นชิงช้า
นะ บ่บ่ท่าดอกเที่ยง